สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาทดสอบไฟสปอตไลท์นะครับ แอล อี ดี นะครับผม ก็อันนี้ก็คือไฟหน้าเดิมๆของรถ Yamaha Grand Filano นะครับ อันนี้ไฟต่ำแล้วก็อันนี้ไฟสูงนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟสปอตไลท์ อันนี้ไฟต่ำนะครับ นี่นะครับผม ปิดนะครับ เปิดนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นไฟสูงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟต่ำแล้วก็ลองขี่ไปดูแล้วกันนะฮะว่าจะสว่างขนาดไหนนะครับผม
ก็จะสังเกตว่าแค่ไฟต่ำนะครับ ก็เอาอยู่นะครับ ก็ ดูสว่างเคลียร์ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจอดตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็
จะลองปิดไฟต่ำนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า มองอะไรแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟสูงให้ดูแล้วกันนะฮะ ก็จะเห็นแค่ประมาณนี้นะครับ ลองเปิดไฟต่ำสปอตไลท์อีกหนึ่งครั้งนะครับผม นี่ แล้วก็เปิดไฟสูงนะครับ อ่ะ แล้วเราก็จะลองขี่เข้าไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
ก็ไฟตัวนี้นะครับจะสามารถตั้งสูงต่ำได้นะครับผมแล้วก็ขันน็อตเบอร์สิบตัวเดียวก็สามารถตั้งสูงต่ำได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างอุ่นใจเลยนะครับ ไปในตามป่าตามเขาดึกๆดื่นๆนะฮะก็ เพื่อนร่วมทางก็มองเห็นเรานะครับผมแล้วก็รถไฟสว่างก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ก็ได้ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อ่ะนะฮะ เพื่อจะสังเกตว่าไฟสีเหลืองก็คือไฟสูงนะครับ แล้วก็ไฟสีขาวก็คือไฟต่ำนั่นเองนะครับผม
ตอนนี้ผม อาจจะ ดูเหมือนรถอาจจะไฟจะสูงไปนิดนึงเนาะเพื่อนๆก็สามารถปรับลงต่ำได้นะครับ ถ้าเราซ้อนสองเนี่ย ท้ายมันจะห้อยนะครับ มันก็ จะดูสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราก็ ขับคนเดียวเราก็จะพอดีนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆซ้อนสองบ่อยก็ ปรับไฟลงมาอีกสักนิดนึงก็น่าจะดีกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็ปิดไฟ แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็เปิดนะครับ ไฟต่ำนะครับ แล้วก็เปิดไฟสูงนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ดูที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ